สวัสดีนักธุรกิจ พี เอส ทุกรหัส ทุกๆ ไอ ดี ผมมาพบกับผมสมบูรณ์ยิ่งยง ได้รับเกียรติให้มาบรรยายในเรื่องของเทคโนโลยีหลังบ้านของ D aap PS Power of Success สี่ข้อดีของ Smart Contract หรือเงื่อนไขสัญญาอัจฉริยะ ข้อที่หนึ่งรวดเร็วมีประสิทธิภาพและความแม่นยำ เมื่อเงื่อนไขนั้นถูกต้อง สัญญาจะได้รับการดำเนินการในทันที เพราะ Smart Contract มีความเป็นดิจิทัลและมีความเป็นอัตโนมัติ ข้อที่สองมีความน่าเชื่อถือและความโปร่งใส เพราะไม่มีตัวกลางเป็นระบบกระจายอำนาจที่บุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องและมี Share Record ตรวจสอบได้ทุกธุรกรรม Transaction ให้กับสมาชิกผู้เข้าร่วม ดังนั้นทุกคนสามารถที่จะตรวจสอบทุกธุรกรรมที่เกิดขึ้นเองได้ตัวคุณเอง ข้อที่สามมีความปลอดภัยอย่างสูงสุด การทำธุรกรรมต่างๆบน block chain เทคโนโลยีจะถูกบันทึกเข้ารหัสไว้จึงทำให้ยากต่อการแฮกปิดไม่ได้แก้ไขไม่ได้ฆ่าไม่ตาย สกุลเงินจากนี้ข้อมูลแต่ละธุรกรรมจะถูกเชื่อมโยงบนระบบโครงข่ายอินเทอร์เน็ตทำให้เกิดการแฮกข้อมูลได้นั้นต้องเปลี่ยนแปลงข้อมูลทั้งเครือข่าย ซึ่งมีความเป็นไปได้น้อยมาก หรือไม่เกิดขึ้นเลย ไม่มีประวัติการถูกแฮกถูกโจรกรรมฆ่าไม่ตาย แฮกไม่ได้นะครับ ถ้าแฮกก็จะต้องใช้พลังงานหรือสูญเสียพลังงาน สูญเสียพลังงานไฟฟ้า สูญเสียเวลานะครับ ต้องแฮกให้ได้ครึ่งหนึ่งของโหนดหรือโครงข่ายธุรกรรมของระบบบล็อกเชนทั้งหมด ซึ่งไม่เคยมีประวัติการถูกโจรกรรมในเรื่องของเทคโนโลยี block chain ประวัติประหยัดเวลาในเรื่องของต้นทุน ในเรื่องของเอกสาร ในเรื่องของพนักงาน ในเรื่องของเอ่อต้นทุนต่างๆ Smart Contract หรือเงื่อนไขสัญญาอัจฉริยะจะช่วยประหยัดเงินได้ต่อเนื่อง เนื่องจากไม่มีตัวกลาง จึงตัดค่าธรรมเนียม ที่ ไม่จำเป็นออกไปและยังสามารถที่จะประหยัด ในเรื่องของเวลา ในเรื่องของอาคารสถานที่ อีกด้วยเพราะเป็นระบบอัตโนมัติที่เราสามารถที่จะ เซตระบบใช้คำสั่งเอาไว้ล่วงหน้า เมื่อเกิดเงื่อนไขสัญญาอัจฉริยะ ที่ ทำงานอยู่ภายใต้เทคโนโลยี block chain เราสามารถที่จะนำ smartcontrack ไปประยุกต์ใช้ได้ในหลากหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลในหน่วยงานภาครัฐในเรื่องของข้อมูลคนไข้ของกระทรวงสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ forensic ในเรื่องของพิสูจน์หลักฐานในการฐานข้อมูล Database ในเรื่องของ ลายนิ้วมือนะครับจัดเก็บข้อมูล จะไม่สามารถเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่อยู่ภายใน เทคโนโลยี block chain ได้ ไม่ได้อยู่ทำไม่ได้ทำงานอยู่บนระบบเซิร์ฟเวอร์ของค่ายอินเทอร์เน็ตที่มี แอดมินหรือว่ามีมนุษย์เข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ นี่เป็นข้อที่ดีมากสำหรับ smartcontrack ที่รันอยู่บน เทคโนโลยี block chain และธุรกิจ พี เอส ก็มีเป็น สินค้าก็คือเทคโนโลยี และก็มีสกุลดิจิตอลเป็น ตัวขับเคลื่อนระบบ ให้เกิดการเคลื่อนไหวของ แพลตฟอร์ม แล้วก็เคลื่อนไหวของสกุลเงินดิจิทัลในระบบ ที่เกิด รายได้ผลตอบแทน นะครับ สำหรับ หัวข้อนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Smart Contract ในเรื่องของ blockchain เทคโนโลยี นะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง